สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง วันวัน ดอท เอเชีย ไปที่กรุงธากา บังกลาเทศกันบ้าง ล่าสุดได้มีการทดสอบการเดินรถไฟฟ้าสายแรก หรือรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนสายที่ หก ซึ่งบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวลลอปเมนต์จำกัดมหาชน ได้มีส่วนร่วมในการก่อสร้างด้วย โดยเตรียมเปิดให้บริการเชิงพาณิชย์ในวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ มีรายงานข่าวจากเพจบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวลลอปเมนต์จำกัดมหาชนว่า เมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมา บริษัททากาแมสทรานสิตจำกัด ได้ทดสอบเดินรถไฟฟ้าสายแรกของบังกลาเทศ ซึ่งถือว่าเป็นการทดสอบครั้งใหญ่ที่สุด เส้นทางจากเดียบารีในย่านอุตระไปยังอาคาเคาใช้ระยะทางกว่า สิบเอ็ดจุดเจ็ดสาม กิโลเมตร โดยพร้อมเปิดให้บริการเชิงพาณิชย์ในวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวลลอปเมนต์จำกัดมหาชน มีโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าในบังกลาเทศ ภายใต้สัญญา ซี พี ศูนย์สอง ซี พี ศูนย์สาม ซี พี ศูนย์สี่ และ ซี พี ศูนย์หก โดยมีพนักงานชาวไทยไปทำงานในบังกลาเทศกว่า หนึ่งพัน คน สำหรับงานโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าของบริษัทอิตาเลียนไทย ประกอบด้วยงานก่อสร้างโรงจอดรถไฟฟ้า โกดังสำหรับซ่อมและดูแลรักษา ห้องประชุม ศูนย์ควบคุมและปฏิบัติการ ตึกควบคุมดูแลจ่ายไฟฟ้า จุดทำความสะอาดรถไฟ จุดทำความสะอาดรถไฟแบบแมนนวล อาคารจอดรถแบบหลายชั้น และพื้นที่สีเขียว รวมถึงการก่อสร้างทางรถไฟฟ้า และสถานียกระดับ รับต้องยินดีกับการพัฒนาของบังกลาเทศ จากประเทศที่มีปัญหาการจราจรแสนสาหัส สู่ประเทศที่มีรถไฟฟ้าแบบเมืองสมัยใหม่ แต่ที่น่ายินดีไปอีกคือ บริษัทคนไทยได้รับความไว้วางใจ ไปแสดงฝีมือที่นั่น รวมทั้งสร้างชื่อเสียง สร้างงาน และมีส่วนร่วมพัฒนาให้กับมิตรประเทศด้วยครับ